สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมเอา ลำมันมาไว้ที่ เถียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้จะพามาอัปเดตครับ วันนี้ไม่ได้มากบคนอ้อยนะเพราะว่า เมื่อเช้าก็ไปส่ง ไปส่ง ต้นพันธุ์นะครับอ้อยด่างอินโดนะครับ แล้วก็ ช่วงกลางวันก็เอาอ้อยพันอ้อยไปให้พี่ตีนะฮะแล้วก็ไปเอามันแนวมันของพี่ตีมาด้วยนะครับ ก็กลับมาถึงเอาลงรถเรียบร้อยแล้ว ก็มีอัปเดตสวนแกนิดหน่อยนะครับวันนี้ผมจะพามา นี่ อัปเดตอ้อยแดงยักษ์เนี่ยใกล้ได้แบบว่า ใกล้ได้แบบ ถึงอายุเคี้ยวกินเต็มที่แล้ว <laughs> นี่นะก็โตค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนี่ คือ นี่อันนี้คือ อ่าบริเวณต้นที่ผมตัดออกไม่หมดนะครับ โซนที่ตัดออกหมดแล้วก็มีอยู่ อยู่โซนตรงนู้น ครับโซนตรงนู้น ส่วนแถวนี้นี่ส่วนตัวนี้นี่ก็เป็นโซนที่ปลูกใหม่นะครับนี่ นี่ยาวไปตรงเป็นอ้อยแดงยักษ์ที่ปลูกใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้ นี่โซนนี้มีกี่กอหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกกอหกกอตรงนี้ผมตัดออกไม่หมดนะครับผมจะ เอาไว้ทำพันธุ์ด้วยแล้วก็เอาไปกินด้วยนะครับ มันลำใหญ่ดีครับชอบชอบที่ว่ามันลำใหญ่ดี มีคนถามว่ามันใหญ่ใหญ่ มันมัน มันใหญ่แค่ไหนเอาเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดู <laughs> เปรียบเทียบให้ดูอ้อยเอ่อ อ้อยแดงยักษ์กับ กับอ้อยสุพรรณนะครับเห็นไหม อุ้ย ยุงยุง ยุงหลายกัดเจ็บอ่ะ อ้อยแดงยักษ์นี่อันนี้ก็คืออ้อยแดงยักษ์นะครับส่วนนี้คือสุพรรณบุรีเห็นเห็นขนาดไหมครับ เห็นเห็นขนาดไซส์ไหม ขนาดไซส์ของมันนะครับ เดี๋ยวจะไปกำให้ดูอ่ะ ไป กำด้วยมือให้ดูว่า ไอ้อ้อยสุพรรณ อ้อยสุพรรณลำขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวผมจะกำอ้อยสุพรรณก่อนเป็นลำปกตินะขนาดปกติไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เป็นลำปกตินะครับนี่นี่อ้อยสุพรรณ นะครับ ต่อไปอ่า อันนี้อ้อยสุพรรณนะครับต่อไปจะเป็น อ้อยแดงยักษ์ เอาลำปกติลำลำไม่ใหญ่เอาลำเล็กเหรอกำลำเล็กนี่ลำเล็ก แต่ถ้าเกิดไปกำลำใหญ่ฮะ กำลำขนาดกลาง ขนาดใหญ่ เนี่ยมันก็จะต่างกันเยอะมาก จริงๆแล้วตอนแรกผมนึกว่าอ้อยเนี่ยมันเป็นปองสั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรา ใส่ปุ๋ยดีดูแลดี ใส่ปุ๋ยดีดูแลดีแล้วก็อ่าน้ำดี แต่ตอนนี้มันน้ำดีจริงๆแหละเพราะว่าฝนมันตกไม่หยุดเลยมันก็จะป้องยืดอย่างเงี้ยครับ แล้วผมให้น้ำค่อนข้างดีนะตรงนี้ ให้น้ำปล่อยตามร่องนะฮะ เนี่ย ตามร่องเพราะฉะนั้นมันมีความชุ่มชื้นตลอดนะหน้าดินไม่แข็งนะรากเขาก็เดินได้เห็นไหม ผมก็โกโกนเนี่ยเห็นไหมรากอยู่บริเวณผิวดินเลย เขาก็ เขาไปได้ทั่วแล้วก็มี มีพื้นที่ที่หายใจก็เลย เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นรากขาวๆไหม ขึ้นมากินปุ๋ยผิวดินเต็มเลย อ้อยแดงยักษ์นะครับส่วนสุพรรณบุรีก็ แบ่งปันได้นะครับแบ่งปันได้แต่เดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งรออีกสักนิดหนึ่ง ครับเห็นเห็นพ่อค้าแล้วโอ้เห็นในกลุ่มเฟซเราโพสหาอ้อยกันเต็มเลย ก็ แบ่งได้ครับมาแบ่งได้แต่ ได้จำนวนที่ ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็จะแบ่งไว้ให้กับพ่อค้าที่รู้จักกันด้วย ครับ ที่รู้จักกันใน ละแวกใกล้เคียงนะครับ ชึบอัปเดตสักนิดนึงก็ได้อ่ะนี่ นี่ก้อนนี้ลำยาวๆลำใหญ่ๆยาวๆไปเลย ก้อนนี้ยาวยาวดีอีกนะเพราะฝนตกทุกวัน นะครับมีมีเมื่อวานนะมีเมื่อวานช่วงบ่ายกับวันเนี้ย ไม่ตกเมื่อวานไม่มีแดดแต่วันนี้มีแดดเนี่ยวันนี้แดดส่องมาแล้ว นะครับ ปึ๊บแบบนี้อัปเดตก้อนนี้แล้วกันนี่ งามยาวอยู่ ยาวอยู่ยาวอยู่ใช้ได้เลย ก้อนนี้ก็ใช้ได้นะก้อนนี้ก็ใช้ได้ นี่แตกหน่อด้านข้างนะฝนตก แตกหน่อด้านข้าง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อัปเดตอ้อยที่สวนนะครับแล้วก็ อัปเดต คลิปนี้จะอัปเดตอ้อยแดงยักษ์ ใกล้จะ ได้เคี้ยวได้เคี้ยวกินแบบเต็มอิ่ม กับกรอบนะครับ ส่วนอ้อยเมอริชาร์ดก็ตัดเหลืออยู่กี่ต้นเนี่ย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะปลูกไว้ ขายต้นพันธุ์หรอกแต่มีคนอยากได้ก็เลยเหลืออยู่ไม่กี่ ไม่กี่เท่าไหร่เองไม่กี่ลำ ครับ นี่อ้อยแดงยักษ์รุ่น อ้อยแดงยักษ์รุ่นสอง มาแล้วครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกป้องละหกป้องเจ็ดป้องละ บางกอก็ประมาณสี่ป้อง เริ่มยาวมาเรื่อยๆโอ้ยุงครับยุงยุงไม่ไหว ยุงเยอะ อวบๆแน่นๆกรอบๆได้ปริมาณเยอะลำเดียวกินกันทั้งครอบครัว มันข้อดีที่มันมัน มันได้ปริมาณเยอะนี่แหละปลูกไว้หลังบ้านสัก เอาสักสี่กอหลังบ้านก็กินได้ทั้งปีแล้ว <laughs> ถ้าใครชอบกินอ้อยเคี้ยวอะนะ ปลูกไว้หลังบ้านพอได้อยู่นะครับ ฝนตกทุกวันก็เลยยังไม่ได้ ปลูกนะครับท่อนพันธุ์ท่อนพันธุ์นี่รอแล้ว โซนอนุบาลไว้ก็มีโซนที่เป็นยังเป็นท่อนอยู่ในกล่องก็มีที่บ่มไว้ก็มี หลากหลายเลย ต้องจัดการแปลงดีๆต้องแบบเว้นพื้นที่ระยะ ให้มันโปร่งโล่งนะครับ จะได้ลดปัญหาเรื่องของแมลงรบกวน เวลามันปลูกติดกันแล้วมันแมลงเยอะ ต้องปลูกห่างๆโล่งๆ โอเคครับกลับบ้าน ซื้อผัดปลาดุกมา จากตลาดนะ เมื่อกี้ไปเอาลำมันแวะตลาดนิดนึงซื้อกล้วยน้ำว้ากับปลาดุกมา ไปกินข้าวเย็น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอเวลาอ่ะขอเวลาอีกสักอ่า อีกสักสามสัปดาห์นะครับอีกสักสามสัปดาห์มาเอาได้นะพ่อค้าในละแวกใกล้เคียงนะครับ ชาวร้อยเอ็ดนะครับมาเอาได้นะ แล้วก็ หมู่บ้านใกล้ๆกันนะพ่อค้าหมู่บ้านใกล้กันมาเอาได้นะครับ ฝนจะตกถึงวันศุกร์นี้แล้วนะก็พอได้พอได้เล็มพอได้ขายนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ